สวัสดีค่ะวันนี้ก็วันที่ 18 เดือนตุลาคม 2564 นะคะ นี่ค่ะพาชมบริเวณสระน้ำขอบสระ ขอบที่เราปลูกต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ตอนนี้น้ำท่วมค่ะ เยอะมากค่ะน้ำเยอะจริงๆค่ะฝนตก2-3 วันติดๆกันค่ะไม่หยุดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำเยอะมากค่ะน้ำท่วมค่ะ ล้นเต็มไปหมดเลยค่ะเต็มตลิ่ง สูงสูงมากๆค่ะ นี่ค่ะ แปลงข้าวของเพื่อนบ้านตรงนี้ก็เนี่ยค่ะล้มค่ะ ต้นข้าวก็ล้มเยอะมากค่ะนี่ เพราะว่าฝนตกแล้วก็มีลม กระโชกด้วยค่ะ อันนี้คันนานะคะนี่เพื่อนบ้านมาตัดหญ้าออกก็เนี่ยน้ำท่วมจริงๆคันนาสูงมากค่ะ แต่น้ำท่วมหมดเลยค่ะนี่ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ แต่ตกปรอยๆนี่ค่ะน้ำไหลจากถนนใหญ่จากข้างนอกค่ะแล้วก็เข้ามา ที่บริเวณบ้านสวนของเราค่ะ เยอะมากค่ะ โอ้โหสุดยอดมากค่ะ เรากั้น ดีนะคะที่เราได้ แนวคิดหรือมีสติปัญญาเร็วขึ้นเราก็ใช้สแลนเนี่ยค่ะกั้นขอบอันนี้ไว้ตั้งแต่ เดือนที่แล้วค่ะ ช่วงวันที่ 25 26 กันยายนนะคะที่น้ำท่วมตอนแรก ทีนี้ปลาของเราก็ โอเคค่ะก็ยังพออยู่ได้ค่ะยังไม่ออกค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเราอาจจะ โอ้โห เดี๋ยวขอเดินหน่อยนะคะแต่อาจจะเดินแล้วก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะน้ำ วันนี้ก็ มา สองคนกับคุณสามีก็ตัดสแลนอีกกระชังหนึ่งอะค่ะที่เหลือเนี่ยค่ะเอามาปิดให้หมด เนี่ยค่ะ เพราะว่าปลาของเราออกค่ะ ออกเยอะมากเลยเสียดายจัง เนี่ยค่ะ น้ำเยอะจริงๆค่ะปีนี้ เนี่ยค่ะข้าวก็สวยสวยมากเลยค่ะ ขอพระเจ้าช่วยอย่าให้ล้มนะอายุ อุ้ย อย่าให้ล้มถ้าจมน้ำแล้วข้าวจะไม่ดีเลยค่ะจะเสียหมด นี่ค่ะต้นอินทผลัมเราจมน้ำแล้วค่ะ น้องอยู่ในน้ำแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จมน้ำแล้วอินทผลัม ขอพระเจ้าช่วยจะไม่ตายนะคะนี่ค่ะจมหมดแล้วค่ะ น้ำเยอะจริงๆค่ะปีนี้ เนี่ยค่ะ ต้นกล้วยของเราหน่อกล้วยของเรา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็กั้นเสร็จแล้ว ปิดหมดแล้วค่ะนี่ค่ะ ต้นมะพร้าวต้นกล้วยคือทุกอย่างค่ะ น้ำขังหมดแล้วค่ะ โอ้ยขอพระเจ้าช่วยอย่าให้ขังนานนะคะ จงหยุดฝนจงหยุดตกแล้วก็ น้ำลดอย่างรวดเร็วค่ะ นี่ค่ะ อินทผลัมเราก็จม นี่ค่ะอยู่ในน้ำค่ะ นี่ค่ะต้นไม้เราอยู่ในน้ำกันหมดเลยค่ะตอนนี้ สุดยอดค่ะน้ำเยอะจริงๆนี่ค่ะทำอะไรไม่ได้เลยค่ะตะไคร้ ล้มหมดระเนระนาดเลยค่ะ ต้นกล้วยของเราอย่าเฉานะลูก แข็งแรงแข็งแรงนะ เจ้าปกป้องห้ามเฉาห้ามเน่าห้ามตาย สโลแกนของเรา ขอพระองค์ช่วยด้วยอาเมน นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะน้ำทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อกี้ก็เพิ่งจะปิดตรงนี้เสร็จ เพราะว่า ท่วมมาถึงบนนี้เลยค่ะตรงนี้ที่สูงมากๆนะคะแต่น้ำ ท่วมหมดเลยค่ะนี่ ท่วมหมดเลยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ท่วมหมดเลย น้ำจมหมดเลยค่ะ นี่ต้นข้าวของเรา เนี่ยค่ะ น้องกำลังออกรวงค่ะ ก็ จมค่ะนี่ค่ะปลาโอ้โหปลา โอ้ยปลาเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ยปลานิลปลาทับทิมเราก็ออก เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะกล้วยของเราจม นี่ค่ะอยู่กับน้ำเลย โอ้ยทุกอย่าง ขอพระเจ้าช่วยจงแห้งอย่างรวดเร็วอาเมน พระเยซูช่วยด้วยค่ะฮาเลลูยานู่นคุณสามีถอนหญ้าอยู่นู่น นี่ค่ะต้นมะพร้าวเราจมแล้วค่ะ โอ้โหน้ำอย่างเยอะ อย่างเยอะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวต้องปิดคันตรงนี้ น้ำจะได้ไม่กระโดดออกปลาจะได้ไม่กระโดดออกไป นี่ค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะน้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้โหเยอะมากเลยน้ำ ตอนนี้ก็ช่วยต้นไม้ค่ะ ทำความสะอาด ช่วยเหลือต้นไม้เรา คุณสามีกำลัง sit down กำลังถอนหญ้าอย่างขมักเขม้น คนนี้ขยันจริงๆ ดูสิคะนี่ ถอนรากถอนโคน Bonjour
Mon amour.
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
Comment ça va?
Ça va.
Ça va.
สบายสบายดี
อ่าฮะ
ยังสบาย
โอเค darling ที่นี่ keep ไม่เป็นไรเล็บ strong
ที่นี่
ใช่ต้นไม้เอ้ยต้นกะเพราเรา
Clean just in the sea.
โอเค โอเค แล้วก็เก็บไว้ให้มันแข็งแรง โอเคค่ะ นี่ค่ะน้ำเต็มไปหมดเลย น้ำท่วมใช่ไหมคะ ปีนี้
โอ้น้ำท่วม
น้ำเยอะ
เต็มเยอะทุกที่
เต็มมากมากค่ะนี่ต้นมะพร้าวเรา
ปีนี้มีน้ำเยอะ
น้ำเยอะมากนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำค่ะ คลองของเราท่วมหมดเลยเนี่ยกำลังจะช่วยเหลือต้นข้าว เพราะว่าหญ้าเต็ม โอ้โหเนี่ยค่ะ อันนี้ฝั่งของน้องสาวก็เต็มค่ะนี่ มาหมดแล้วเต็มหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหน้ำสุดยอดเลย โอเคค่ะ ไม่มีปัญหาอุดมสมบูรณ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฝนก็หยุดแล้วเอเมน สวัสดีครับ คุณสามี bye bye
สวัสดีครับบ๊ายบาย
bye bye ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ